สวัสดีครับ จากช่องกินเที่ยวไปวันๆนะครับ วันนี้นะครับ ขอนำเสนอร้านไก่ทอดยามเช้านะครับ
คลิปลงไอ้ YouTube
อยู่ที่ตลาดไม้ลุงขนนะครับ ตลาดเช้าไม้ลุงขน อำเภอแม่สายนะครับ จังหวัดเชียงรายนะครับ ที่ถนนเส้นนี้ก็เพิ่งก็โดนน้ำท่วมไปนะครับ เมื่อไม่นานมานี้นี่เองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ถนนเส้นนี้ก็กลับมาขายได้เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ก็มีร้านนี้ครับ ร้านไก่ทอดนะครับ ไก่ทอดกรอบหนังกรอบนะครับ คล้ายๆกับผมทานแล้วเหมือนกับ เค เอฟ ซี เลยนะครับ ก็ทอดแบบกรอบนุ่มอร่อยดีนะครับ ก็ขายไม่แพงครับ ก็ชิ้นละยี่สิบนะครับ อย่างน่องก็ชิ้นละยี่สิบนะครับ สามชิ้นก็ห้าสิบบาทเท่านั้นเองนะครับ ขายอยู่ติดๆกับร้านข้าวอาหารเนี่ยครับ อาหาร อาหารถุงนะครับ อยู่ตรงในตลาดน้อยไม้ลงขนนะครับ บางวันก็จะมีถั่วแปบด้วยนะครับ แล้วมีข้าว อันนี้เขาเรียกข้าวอะไรไม่ทราบเหมือนกันนะครับ เนี่ย เป็นกินกับกาแฟตอนเช้าก็อร่อยนะครับ แล้วก็มีขนมต่างๆมาขายด้วยนะครับ กล่องละยี่สิบบาทนะครับ ขายตั้งแต่ประมาณประมาณเจ็ดโมงนะครับ เจ็ดโมงถึงจะได้นะ เจ็ดโมงถึงจะไก่จะสุกหมดนะครับ แล้วก็เอามาทอดนะครับ ก็มีขายอย่างเงี้ยทุกวันนะครับ ผมก็ซื้อสามชิ้น สามชิ้นนะครับ ยี่สิบบาท แล้วก็มีขนมด้วยสองกล่องนะครับ เนี่ยฮะ น่ากินนะครับ ทอดแบบน่ากินแบบใหม่ๆร้อนๆเลยนะครับนะฮะ ถ้าเป็นสะโพกอย่างนี้ก็ชิ้นละสี่สิบบาทเองนะครับ นี่มีมันมันเชื่อมด้วยนะครับ บางวันก็มีบางวันก็ไม่มีนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่จะขายอะไรนะครับ คงจะเป็นฝากขายนะครับ ฝากขาย แนะนำครับ ไก่ทอดร้านนี้อร่อยครับ อยู่ตรงตลาดไม้ลงขนนี่เองนะครับ ไก่ทอดนุ่มๆนะครับ กินกับกินตอนเช้ากับข้าวเหนียวนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นอ่าข้าวแกงเป็นแบบข้าวแกงถุงแบบตักด้วยนะครับ แกงถุงแบบตักนะครับ เจ้านี้ก็ขายมานานแล้วนะครับ คนซื้อเยอะเลยครับเจ้านี้นะครับ เรามีไก่ทอดก็ขายข้างๆตรงนี้ก็ ขายดีนะครับ ขายดีเหมือนกันหมดทุกวันนะครับ นะฮะหมดทุกวัน ไก่ทอดหนังกรอบนะครับ ทอดเหลืองน่ากินมากนะครับ ก็เจ็ดโมงไปจนถึงของหมดก็แปด เก้าโมงก็หมดแล้วนะครับสำหรับไก่ทอดตรงนี้ครับ น้องเขาก็จะขายแค่ ช่วงเช้านะครับเจ็ดถึง แปดโมงเก้าโมงก็หมดก็ พักพักยาวเลยนะครับ ก็ดีเหมือนกันนะครับ ขายแค่สองชั่วโมงนะครับ ก็ พอแล้วนะครับ วันหนึ่งก็มี อ่า ก็ ว่างทั้งวันนะครับ ก็ไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับ อืมก็ว่าดีเหมือนกันนะครับ ทำงานอะไรเยอะแยะนะครับ ทำสักสองสามชั่วโมงก็พอนะครับเนี่ยเยี่ยมมากเลยครับ ร้านนี้ครับแนะนำครับ ไก่ทอด ตลาดเช้าไม้ลุงขนนะครับ